ครับตัวนี้เป็น Brocken Giant นะครับหรือที่เราเรียกกันก็คือ Brocken G นะครับผมตัวนี้เป็นกล่องงานเก่านะครับผมซึ่งผมได้มาจากในกลุ่มเนี่ยซึ่งตั้งแต่ตอนที่อนิเมะออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คือหน้าตาของกล่องเนี่ยก็จะเป็นงานแบบนี้เลยนะทุกคนข้างในนะครับที่ผมได้มาเนี่ยมันก็จะมี เป็น body นะครับผมอันนี้เป็น body ก็ในในกล่องนี้ผมได้มาของจะไม่ค่อยครบนะทุกคนนะมันก็จะมีพวกแบบอันนี้คือ แชสซีนะครับตัวนี้เป็นแชสซี Super เอฟ เอ็ม นะครับเป็นคาร์บอน reinforced นะครับผม ถ้าอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นโครงพลาสติกธรรมดานะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นโครงคาร์บอนไงมันจะมีความทนทานแล้วก็มีความสวยกว่าจริงๆตัวนี้เขาไม่ได้มาพร้อมกับกล่องนะเป็นของแต่งนะครับเป็นชุดแต่งสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ ยางอ้วนนะครับผมแล้วก็ล้อ คู่มือ อันนี้เป็นคู่คู่มืองานเก่าแน่นอนเลยแน่นอนเลยอันเนี้ยโหเงามาก นี่ body เดิมๆเนี่ยมันเงาขนาดนี้เลยเนี่ย ดูดีๆทุกคนแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดตัว body นะครับออกมาจากตัวแผงเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมไปทำสีนะครับผมซึ่งผมจะเว้นไอตัวท่อข้างบนเอาไว้นะครับสีแรกที่ผมจะพ่นนั้นก็คือเป็น ทามิยารองพื้นสีขาวนะครับผม ตอนนี้ผมก็รองพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับสีก็สีรองพื้นก็ใกล้จะหมดด้วยนะครับผมก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็พอได้อยู่ นะครับสีที่สองที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้เป็นเป็นตัว ที เอส สามสิบแปด นะครับ กันเมทัลลิกนะครับตัวนี้ผมจะพ่นเป็นแบบเป็นเงาให้กับตัวรถนะครับผม อืมพอละแค่นี้พอละ นะครับให้มันแบบเป็นเงาเงาเป็นเงินเงินหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอทิ้งผึ่งแดดเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพ่นใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพ่นสีนะครับ เป็นสีจริงเลยก็คือจะเป็น ตัว ที เอส ที เอส เจ็ดสี่ นะครับ เป็น Clear Red นะครับผม ตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับสีก็ได้แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวสีนี้จะมีความเข้มขึ้นกว่าสี body เดิมนะครับผมออกจะเป็นสีแบบ แดงมืดๆนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสีที่ผมต้องการในการทำสีในครั้งนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามีจุด ผิดพลาดนิดนึงก็คือตัว body นะครับมันมีจุดขาวๆเม็ดเล็กๆนะครับ ก็เกิดจากการที่ว่ารองพื้นมันมันใกล้จะหมดไงแล้วมันก็พ่นเป็นเม็ดสีออกมา แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องลงลาย Brocken G ที่เป็นสีดำๆอีกนะครับผม ก็เลยแบบมันสามารถที่จะกลบรอยพวกนี้ออกไปได้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำสีดำกันนะครับ
時にはトラブルもあるさ。
สีที่ผมใช้นะครับเป็น เอ็กซ์ สิบแปด นะครับผมสีดำ เอ็กซ์ สิบแปด นะ Semi Gloss นะครับ
マシンに託そう熱い想いすべてきっと
โอเคครับทีนี้ผมก็ทำตัวห้องที่นั่งคนขับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตามหน้ากล่องเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆใช่ไหมสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับตามสติกเกอร์ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะแต่ผมอยากทำเป็นสีดำนะทุกคน เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาทำลายรถกันดีกว่าลายรถของเขาจะเป็นสีถากๆสีดำๆอย่างเงี้ยครับผมซึ่งลายรถแบบนี้มันทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาทำลายรถถากๆแบบนี้กันต่อเลยดีกว่าไป เอาละครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาประกอบตัว ไฟหน้ากันก่อนนะครับไฟหน้านี่ครับ ของ Brocken G ก็จะใส่อย่างนี้เนาะ นี่ต้องเปิดอย่างนี้เข้ามาอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พับ ปึ๊บเสร็จ
風になりたい走れ僕の夢決して諦めずに Winning Run 風を感じて走れゴールまで勝利の輝きをこの手に。
นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำลายรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ให้มันเป็นแบบเป็นเงาเงาเป็นแบบเป็นรอยคราบ weathering นิดนิดนิดนึงนะครับผม เอ็กซ์ สิบแปด นะครับ สีที่ทำลายรถนี่แหละนะครับ มาจุ่มกับตัวตัวทำละลายนะฮะให้มันแบบบางๆหน่อยนะฮะผมก็จะทำ weathering นะครับ อย่างเช่นตัวข้างบนนี้นะครับ ผมก็จะละเลงอุ๊ยหนาเกินนะครับ ผมก็จะละเลงไปเลยแบบนี้ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะใช้ cotton bud นะครับ cotton bud นะฮะจุ่มตัวทำละลายนิดนึง แล้วก็ปาดออกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็นมีความ weathering หน่อยเดี๋ยวผมแต่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนทำเสร็จเลยละกันนะฮะ ตัวโครงเหล็กตรงนี้นะครับ ผมจะใช้สีนะครับ เป็นสีปากกานะครับ ยี่ห้อ Steady นะครับ ผมเป็นสีเงินนะครับ ผมตัวนี้แค่คุณเปิดปากเขย่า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 นะครับ เอาละทุกคนต่อไปก็จะเป็นการพ่นเคลียร์เงานะครับ ผมเดี๋ยวผมไปพ่นเคลียร์เงาก่อน ครับ ทุกคนครับการลงสีตัว body ของผมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมผมเพิ่มสีโครเมียมเข้าไปอีกนะครับ ผมจะให้แบบว่าตรงตามหน้ากล่องแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงตามหน้ากล่องหรือเปล่านะ อ่ะลองเทียบกันดู อาจจะคล้ายๆนะแต่ว่าผมชอบตัวสี body มากเลยนะครับผม อ่าเอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกับตัวแชสซีกันดีกว่า ตัวนี้จะเป็นแชสซี คาร์บอนนะครับผม Super เอฟ เอ็ม คาร์บอนนะ ตัวเนื้อแชสซีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นด้านๆนะอันนี้คือคาร์บอนนะ งอได้มีความทนทานมากกว่าพลาสติกธรรมดานะครับผม เอาละครับส่วนมอเตอร์ที่ผมจะใส่เป็นผมใส่เป็น ตัวนี้นะครับผม Power Dash นะครับเพราะว่าผมต้องการมอเตอร์ฝาเขียวนะครับ อ่าแต่ถ้าเอาไปเล่นนี่ก็คือหลุดรางแน่นอนนะทุกคนนะเพราะมอเตอร์มันแรงมากเลยนะ แต่ผมเอามาแบบว่าประกอบเก็บไว้ไง นี่เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูก่อนว่ามันจะแรงแค่ไหน ใส่ไปเลย อุ้ยเฮีย ว้าว โอเค แรงมากเลยทุกคน
切なものが見つかる。
แล้วถ้าเกิดมีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปวิ่งเล่นโชว์ในสนามแล้วกันนะครับผม เพราะทุกคนเกือบลืมนะครับผมใช้ตัวเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์นูนใสนะครับผมมีหลากสีมากเลยนะครับสามารถติดกันดั้มได้ด้วยเนาะผมลืมติดให้กับ Brocken G อ่าสวยขึ้นเยอะ เอาล่ะทุกคนยังไงก็อันนี้คือ Brocken G นะครับผมเป็นงานเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผมวันนี้ผมก็เอามันมาประกอบผมได้มาแล้วก็มาประกอบทำสีในแบบที่ตัวเองชอบแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้นะครับผมซึ่งก็จะพยายามทำให้ตรงหน้ากล่องนะ
なりたい走れ僕の夢決して諦めずに Winning Run 風を感じて走れゴールまで勝利の輝きをこの手に。